พี่วีระคะตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นยังไงคะ สองบ้านนะคะหนองจานหนองย่าแก้ว
ในจังหวัดสระแก้วเนี่ยยังมี หลายจุด ที่มีการล่วงล้ำเข้ามานะครับ ในเขตแผ่นดินไทยเพียงแต่ว่ามันไม่เข้ามามาก
ค่ะ
เท่ากับบ้านหนองจานนะครับกับบ้านหนองยาแก้วอย่างเช่น บริเวณหลักเขตที่ 48 49นะครับบ้านหนองดอเนี่ยเขมรมันยึดหายไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
หายไปนานและหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ที่ ตาพญา นะครับก็มีหลายหมู่บ้านนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยบริเวณ บ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเลย
อืม
ถ้าสามารถผลักดันออกไปได้นะมันจะขยายออกไปนะครับที่จะไปจัดการผลักดันคนเขมรเนี่ยให้ออกจากแผ่นดินไทยนะครับใน เขตจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
ยังมีอีกหลายจุดครับอาจารย์
ยังมีอีกหลายจุด
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ